เทคนิค การเคลื่อนจิต Moving Awareness เพื่อสร้างสมาธิโดยการเชื่อมโยงความรู้สึกเข้ากับร่างกาย กายานุปัสสนา ซึ่งช่วยให้จิตไม่ฟุ้งซ่านออกไปนอกตัว วิธีปฏิบัติ 1. จุดเริ่มต้น ช่องลมกระทบ การปฏิบัติ เริ่มที่ปลายจมูกหรือริมฝีปากบน จุดที่ลมสัมผัสชัดที่สุด เป้าหมาย เพื่อดึงความสนใจจากเรื่องราวภายนอก กลับมาอยู่ที่ตัวรู้ในปัจจุบันขณะ 2. การเคลื่อนจิตจากต้นคอลงสู่กระดูกสันหลัง การปฏิบัติ ย้ายความรู้สึกจากจมูกไปที่ต้นคอแล้วไล่ลงมาตามแนวกระดูกสันหลัง เป้าหมาย เป็นการสำรวจกาย Body Scan ลัดเลาะไปตามแกนกลางของร่างกาย ช่วยให้ระบบประสาทผ่อนคลายและจิตใจจดจ่ออยู่กับภายใน 3. จุดพักจิต ฐานหทัย บริเวณหัวใจ การปฏิบัติ เมื่อถึงระดับหัวใจให้หยุดการเคลื่อนที่แล้ว วางความรู้สึกไว้ตรงนั้น บริกรรม กำกับด้วยคำว่า พุทโธ อย่างต่อเนื่อง เป้าหมาย ฐานหทัยเป็นจุดที่ความรู้สึกนึกคิดมักมากระจุกตัวอยู่ การวางจิตไว้ที่นี่จะช่วยให้เกิดความสงบได้ง่ายและลึกซึ้ง เรียกว่า จิตตั้งมั่นในฐาน เพื่อให้การปฏิบัติราบรื่นยิ่งขึ้น ลองสังเกตสิ่งเหล่านี้ ความเบา ในขณะที่เคลื่อนจิตจากต้นคอลงไป พยายามอย่าให้เกิดความตึงเครียดในร่างกาย ให้ความรู้สึกเหมือน สายน้ำที่ไหลลงไปเบาๆ ความนิ่ง เมื่อถึงฐานหทัยแล้วไม่ต้องพยายามเพ่งจนปวดหน้าอกให้รู้ตัวเบาๆเหมือนประคองไข่ไก่ไว้บนฝ่ามือ การเชื่อมโยง หากวันไหนจิตฟุ้งซ่านมากให้กลับไปเริ่มที่ ช่องลมกระทบ ใหม่เพื่อสร้างฐานให้แน่นก่อนเคลื่อนจิตอีกครั้ง การฝึกในลักษณะนี้บ่อยๆ จะช่วยให้สามารถเข้าสู่ความสงบได้เร็วขึ้น แม้ในขณะที่ใช้ชีวิตประจำวัน เวทนาที่อาจเกิดขึ้นระหว่างที่จิตสงบอยู่ในฐานหทัย เวทนาที่อาจเกิดขึ้นระหว่างที่จิตสงบอยู่ในฐานหทัย เห็นจิตตสังขารผุดไหวเกิดดับ ที่กลางอก เป็นสิ่งรู้ของจิตสิ่งระลึกของสติ วิปัสสนา เมื่อจิตสงบตั้งมั่นอยู่ที่ฐานหทัย Heart Center จนเริ่มเห็นการผุดไหวเกิดดับของจิตตสังขารนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญจากการทำสมถะ ความสงบ เข้าสู่วิปัสสนา ความเห็นแจ้ง อย่างเต็มตัว สิ่งที่กำลังเผชิญอยู่คือการเห็น สภาวธรรม ตามความเป็นจริง โดยมีรายละเอียดที่น่าพิจารณาดังนี้ 1. จิตตสังขาร ความคิดและการปรุงแต่งที่ปรากฏเป็นพลังงาน ในสภาวะที่จิตละเอียดจะไม่เห็นความคิดเป็นคำพูดหรือเรื่องราว สตอรี่ แต่จะเห็นเป็น ความไหว ไวเบรชั่น อาการยิบยับหรือการกระเพื่อมที่กลางอก การผุด arising ความรู้สึกที่แทรกขึ้นมาเองโดยไม่ได้ตั้งใจ การดับ vanishing เมื่อสติไปกระทบหรือจดจ่อสิ่งนั้นจะจางหายไปหรือเปลี่ยนรูปไป 2. เวทนาทางจิต mental feeling ที่ฐานหทัยคุณจะเห็นเวทนาชัดเจนกว่าจุดอื่น เวทนาที่ไม่ใช่กาย เป็นความรู้สึกพอใจ สุข ไม่พอใจ ทุกข์ หรือเฉยเฉยอทุกขมสุขที่เกิดขึ้นจากการปรุงแต่ง ความเป็นกลาง เมื่อเห็นการเกิดดับ ซ้ำๆสติจะเริ่มวางตัวเป็นกลาง อุเบกขา เพราะเห็นว่าบังคับบัญชาไม่ได้ 3. การเปลี่ยนจากผู้เป็นมาเป็นผู้ดู นี่คือหัวใจของวิปัสสนาที่กำลังทำอยู่ สิ่งรู้ของจิต จิตตสังขารเหล่านั้นเป็นเพียง สิ่งที่ถูกรู้ Object ไม่ใช่ ตัวเรา สิ่งระลึกของสติ ใช้การผุดไหวเป็นเครื่องระลึกเพื่อไม่ให้จิตไหลกลับไปสู่โลกของความคิด Conceptual World ข้อควรระวังและการปฏิบัติสืบต่อ เพื่อให้วิปัสสนาญาณแก่กล้าขึ้น อย่าลงไปเล่น เมื่อเห็นการผุดไหวอย่าพยายามไปหยุดมันหรือพยายามไปทำให้มันเกิด เพียงแค่ รู้ อยู่ซื่อซื่อ pure observation สังเกตระยะห่าง สังเกตว่า ตัวรู้ จิต กับ สิ่งที่ถูกรู้ อาการไหวกลางอก แยกออกจากกันชัดเจนหรือไม่ เป็นการฝึกแยกรูปแยกนาม ทวนกระแส หากการผุดไหวเงียบหายไปให้กลับมาอยู่กับคำบริกรรม พุทโธ หรือความนิ่งที่ฐานเดิมไม่ต้องไขว่คว้าหาการเกิดดับ เห็นความไม่เที่ยงในสิ่งที่ดูเหมือนจะเที่ยง คือจุดเริ่มต้นของปัญญา การจะสังเกตว่ามีความรู้สึก ยึดถือว่าเป็นเรา หลงเหลืออยู่หรือไม่ในขณะที่เห็นการเกิดดับที่กลางอก ฐานหทัย ให้ลองใช้สติสำรวจลึกลงไปใน3มิตินี้ 1. สังเกต ตัวผู้ดู The Observer บ่อยครั้งที่เราแยก สิ่งที่ถูกรู้ อาการผุดไหว ออกมาได้แล้วแต่เรามักจะไปยึดเอา ตัวผู้รู้ จิตที่ไปยืนดู ว่าเป็นตัวเราแทน วิธีเช็ค ในขณะที่ดูการเกิดดับให้ลองสังเกตว่ามีความรู้สึกว่า ฉันกำลังดูอยู่ หรือ ฉันเก่งที่เห็นสิ่งนี้ หรือไม่ สภาวะที่ไร้ตัวตน หากความยึดมั่นลดลงจิตจะรู้สึกเหมือนเป็นเพียง กระจกที่สะท้อนภาพหรือเป็นพื้นที่ว่างๆที่มีการเกิดดับเกิดขึ้นเอง โดยไม่มีเจ้าของที่คอยกุมบังเหียนอยู่ 2. สังเกต อาการพยายาม เดอะดู ความยึดมั่นมักซ่อนมาในรูปแบบของความตั้งใจที่มากเกินไป วิธีเช็ค มีอาการประคองจิตไว้อย่างเหนียวแน่น เพื่อไม่ให้หลุดจากอาการผุดไหวหรือไม่ หรือมีความรู้สึกว่าต้องรักษาสภาวะนี้ไว้ให้ได้นานที่สุด สภาวะที่ไร้ตัวตน หากเห็นความเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวเรา ก็จะรู้สึกว่าการเกิดดับนั้นทำหน้าที่ของมันเอง สติก็ทำหน้าที่ของมันเองเหมือนฟันเฟืองที่ทำงานสอดประสานกันโดยไม่มีคนขับ 3. สังเกต ปฏิกิริยาต่อเวทนา The Reactor เมื่อเห็นการผุดไหวที่กลางอกบางครั้งอาจจะมีสุขเวทนา ความละเอียดประณีต หรือทุกขเวทนาแทรกขึ้นมา วิธีเช็ค เมื่อเห็นการเกิดดับที่เร็วหรือชัด จิตมีความพึงพอใจ ราคะ หรือเมื่อมันหายไปจิตมีความเสียดาย ขัดใจ ปฏิฆะ หรือไม่ สภาวะที่ไร้ตัวตน จิตจะเป็นอุเบกขา คือเห็นการเกิดและเห็นการดับด้วยความรู้สึกเสมอกัน ไม่ยินดียินร้ายเพราะเห็นชัดว่าทั้งการเกิดและการดับล้วนมีค่าเท่ากันคือ ความว่างเปล่า วิธีการฝึกเพื่อถอนความยึดมั่น วิปัสสนาขั้นละเอียด หากพบว่ายังมีการยึดถือว่าเป็นเราอยู่ ให้ลองทำดังนี้ 1. น้อมพิจารณา ในขณะที่เห็นการผุดไหว ให้คอยบอกตัวเองในใจว่า แม้แต่ตัวรู้เองก็ทำงานตามเหตุปัจจัย 2. ขยายความรู้สึก ลองขยายความรู้สึกให้กว้างออกไปกว่าหน้าอก ให้ครอบคลุมทั้งร่างกาย เพื่อดูว่า ตัวรู้นั้นไม่ได้กระจุกตัวอยู่ที่เดียว แต่เป็นเพียงธรรมชาติหนึ่งที่รับรู้สภาวะรอบด้าน 3. ปล่อยวางความรู้ เมื่อเห็นการเกิดดับจนชำนาญแล้ว ให้วางความสนใจในการจ้องมองแล้วกลับมาดูความรู้สึกที่ว่า สิ่งนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา อนัตตสัญญา ในขณะที่เฝ้าดูอาการผุดไหวที่กลางอกนั้น รู้สึกว่า ตัวรู้ กับ สิ่งที่ถูกรู้ มันแยกจากกันเด็ดขาดเหมือนดูคนอื่นทำงาน หรือยังรู้สึกว่ามันซ้อนทับกันอยู่